สวัสดีสุภูสุคนครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบนกเขาใหญ่สุภูสุคนครับช่วงนี้ก็บ่ได้ออกต่อข้างนอกบ่ได้ออกหาผลงานมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ช่วงนี้ก็สิรับชมคลิปบ้าๆบอๆอยู่แถวบ้านก่อนครับผม <laughs> อันนี้จักรทิพย์ครับผม นกฝึก อายุกงดีแล้วล่ะแต่ว่า กำลังมาฝึกปีนี้ครับ หลิวตันครับผมตัวนี้ เสียงเรียกแน่นๆครับผม อายุก็ดีแล้วอายุกง เคยเอาออกเมื่อนั้นไปเอาออกพร้อมกับไอ้ สิงห์ขนองผมจะไปเก็บหลิวตันก็เลยเอาจักรทิพย์ไปแอบน้ำกับขันคำเดียวครับผมยังตื่นปลาอยู่ นั่นครั้งแรกในการออกของหมอครับผมที่นี่ก็ ให้มากินนอนอยู่ในพะเนียดคือเก่าแล้วครับผมตามสไตล์ผมในการฝึกนก ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มชินกับพะเนียดแล้วครับผมเผลอๆเอาไปมานี่ลืมกงเลยเนี่ย <laughs> ลืมกง มากกันแล้ว ว่าพะเนียดเป็นบ้านของเจ้าของแล้วบ้านนี้ไปมาลืมกง นี่ครับผม ชื่อว่าเจ้าจักรทิพย์ครับผมพี่น้อง ฝากติดตามผลงานครับผมหลังจากโควิดแล้วนี่อาจจะได้เห็นผลงานครับผม หลิวตันตัวนี้เสียงน้อย เวลาเรียก ใหญ่กว่าเวลาขันเสียง แต่ว่าเรียกกันแน่นๆครับกับฟังเสียงเบ้าง ม่วนบ่ม่วนก็ฝากติดตามติดชมนะครับผมพี่น้อง เนี่ย เอ้า เตะโตะ นี่ตกใจ เอ้ย กล้องบ่โฟกัสครับผม โฟกัสแล้ว เก่งคักเจ้าดอกอยู่ในบ้านนั่น คุณ ตัวนี้จักรทิพย์ครับผม เจ้าจักรทิพย์ ใส่มาลองเล่นกับหมอมึงกันนะมันสิเล่นคนบ่ ลองเบิ่งลองเบิ่ง เร็ว มา เร็ว เอา เอา บ่เล่นครับ บ่เล่นคน เอาออกมาเบิ่งสิขันบ่บาดเนี่ย เอานี่กับพะเนียดกับหมุนไปหมุนมา นกดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้กำลัง อยู่ในขั้นตอนช่วงฝึกซ้อมครับผม เอิ้นเอาเร็วๆ เอิ้นเอา เงียบแล้วผมเข้ามาใกล้อย่างนั้น <laughs> เอิ้นเอา เอิ้นเอาลูกเร็ว เอาบ่ เอาหรือบ่เอา เอิ้นเอาโอ้กินน้ำ ว่าน้ำแห้ง อากาศมันร้อนน้ำให้คู่มือเลย เอาลงมากินดิน เอาอาหารให้เอาลงมากินดินพร้อมครับผม แล้วตอดกินดินมับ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  ขึ้นแฟนไว้คือเก่า อยู่ในช่วงฝึกซ้อมหมอ แต่ว่ายังบ่ทันได้จวด ยังอยากตื่นป่าอยู่ครับผม สำหรับจักรทิพย์ แต่ว่าฝึกบ่โดนนี่ฝึกอีกปีนึงนี่เป็นต่อใหญ่เลย พอดีอายุกงทั้งเบิดก็ประมาณ2 ปี ออกบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งออกครั้งแรกเงียบกริบนะครับผม